สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Good morning ค่ะเด็กๆ พบกับครูอีทอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้ ครูอีทมี อะไรมาให้เด็กๆเรียน เด็กๆตามมารับชมกันเลยจ้า สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องสาระแห่งสีสัน เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือ สีที่ได้จากธรรมชาติค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง สีที่ได้ สีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ สามารถนำมารับประทานนะ นำมารับประทานหรือนำมาปรุงอาหารได้นะคะ เด็กๆ อ่ะ เรามาลองดูกันสิคะว่าสีที่ได้จากธรรมชาติมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ สีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ อันนี้เด็กๆรู้ไหมคะ วันรอบ อ่า เมื่อวันอังคารครูได้ สอนไปแล้วเนาะ เกี่ยวกับเรื่องสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ อ่า อันนี้สีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ อันนี้ลูกอะไรคะลูก กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบจะให้สีแดงนะคะ สามารถทำ น้ำดื่มได้นะคะ ทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบได้อร่อยมากและมีประโยชน์ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าสีที่ได้จากธรรมชาติสามารถนำมารับประทานได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุยขอให้ขยับกล้องนะคะ ดอกอัญชันค่ะ คุยมีตัวจริงด้วยเนาะ นี่มีของจริงด้วย ฮึบ นี่ ดอกอัญชันนะคะ นี่คือสีที่ได้จากธรรมชาติจะได้ออกเป็นสีม่วงม่วงหรือสีฟ้าๆนะคะ มาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวคุยจะทำให้ดูนะคะว่ามันเป็นสี แบบนี้ตามที่คุยรู้ตามที่คุยพูดหรือเปล่า หรือว่าคุยโม้หรือว่าคุยโกหก มาลองดูกันนะคะ ต่อไปค่ะ สีเหลืองค่ะ จากขมิ้นหรือฟักทองนะคะ มันจะได้เป็นสีเหลืองๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้เขียวๆเนี่ยนี้เขาเรียกว่าใบเตยค่ะ ใบเตยจะให้สีเขียวนะคะ ใบเตยสามารถทำเป็นน้ำดื่มได้ ทำเป็นน้ำใบเตย หรือสามารถนำมาประกอบอาหารเช่นในการทำขนมได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอีทจะมาทดลอง โดยการนำสีที่ได้จากธรรมชาติต่างๆ แล้วลองมานำสีที่ได้จากธรรมชาติต่างๆ ที่ได้จากดอกไม้นะคะ ลองมาทดลองให้เด็กๆดูว่าสิ่งที่ครูอีทพูดนั้นเป็นความจริงหรือครูอีทโกหก หรือครูอีทขี้โม้กันแน่ มาลองดูกันค่ะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ นี่คือกระดาษเปล่าๆของครูอีทนะคะ อ่ะ อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ มันคืออะไรเอ่ย อะไรเนาะ สี black หรือว่าเรียกว่าสีดำเนี่ยคืออะไรนะ มันคือถ่านที่ใช้ในการประกอบที่ใช้ในการหุงข้าวนั่นเองหรือทำอาหารใช่ไหมคะ ถ้าบ้านเราไม่มีแก๊สหรือถ้าเกิดไฟดับไม่มีไฟฟ้าให้เราใช้ถ่านนะคะ อ่ะ สมัยก่อนเราชอบใช้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ถ่านจะให้สีดำค่ะ จะให้เป็นสีดำไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอ่ะงั้นเรามาลองดูนะคะ วิจะเอาถ่านเนี้ยถูไปที่กระดาษสี ถ่านมีสี black หรือสีดำวิจะเอาถ่านถูในกระดาษที่เป็นสี ไว้ที่เป็นสีขาวนั่นเองอ่ะมาลองดูนะ เด็กๆก็ลองดูได้นะคะลองดู ปึ๊บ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 อ่าถูนะ เอ๊ะ มันจะออกมาเป็นสีอะไรนะ ถ่านปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ่านที่เราใช้หุงข้าวปึ๊บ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 อ่าอันนั้นแอเสร็จละ ออกเป็นสีอะไรคะเด็กๆ black สีดำนั่นเองเพราะฉะนั้นถ่านที่มีสีดำก็จะให้เป็นสี black สีดำนั่นเองอ่ะต่อไปมาดูสิ ว่าวิทย์จะเอาสีอะไรมาทำอีกดีเนาะ อ่ะงั้นเรามาลองที่ ดอกอัญชันนะคะวิทย์บอกอาจจะได้สีฟ้าๆหรือสีม่วงๆมันจริงไหมอ่ะเราก็เอาดอกอัญชันถูที่กระดาษสี สีอะไรคะเด็กๆไว้สีขาวนะคะอ่ะมาลองดูนะวิถูแล้วนะ โอ้โห โอ้โหมันกลายเป็นสีอะไรเนี่ย ว้าว ว้าวสวยมากเลย ว้าวอ่า ควิด ทำเรียบร้อยละ อ้าวเด็กๆดูสิคะมันได้ออกมาเป็นสีอะไรเอ่ย ได้เป็นสีฟ้าหรือออกสีม่วงๆนะคะได้จากดอกอัญชันเห็นไหมคะสวยไหมคะเด็กๆอ่าเรามาดูกันต่อไปสิคะว่าควิซจะเอาสีอะไรให้เด็กๆทำอีกเนาะอ่ะ เอ๊ สี จากดอก ชบาแล้วกันนะคะชบาดอกชบาเป็นดอกไม้ให้ มีสีเป็นสีอะไรคะสีแดงหรือเรียกว่าเลสสีแดงนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆมาลองดูนะคะว่าครูอีทเอาดอกชบาถูที่กระดาษสีขาวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันจะออกมาเป็นสีอะไรกันนะความจริงครูอีทต้องใช้ดอกกระเจี๊ยบนะคะแต่ว่าตอนนี้ดอกกระเจี๊ยบหาไม่ได้มันไม่ใช่ฤดูกาลของมันครูอีทขอใช้ดอกชบาแทนละกันนะคะอ่ะ มาลองดูกันนะคะเราเด็ดมาหนึ่งกีบค่ะ แล้วก็เอากลีบของดอกชบาถูไปที่กระดาษสีขาวค่ะอ่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ ว้าวว้าวว้าวมันออกเป็นสีอะไรเนี่ย ถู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  ว้าว เด็กๆคะมันออกเป็นสีอะไรเอ่ยเด็กๆเห็นไหมคะ สี แดงนั่นเองนะคะอ่าอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะเพราะว่าครูอีท ย้ายที่สำหรับในการอัดคลิปนะคะเพราะว่าข้างนอกที่ครูอีทเคยละเออเคยอัดฝนมันตกค่ะ เห็นใจครูอีทหน่อยเนาะอ่ะต่อไปค่ะ ครูอีทอยาก เอาสีอะไรดีเนาะ ความจริง นี่คือดอกอ่า ดอกไม้นะคะสีเหลืองควีนนึกชื่อไม่ออกว่าชื่ออะไรแต่ความจริงควีนต้องใช้ฟักทองแต่ว่าควีนไม่สะดวกในการหาฟักทองควีนขออนุญาตใช้เป็นดอกไม้สีเหลืองแทนละกันนะคะอ่ะเรามาดูสิคะว่าดอกไม้อันเนี้ยเมื่อเราทาเอามาขยำในกระดาษหรือถูในกระดาษสีขาวจะเกิดเป็นสีอะไรคะ มาลองดูกันค่ะ อึ๊บอ่า นี่นะ เอาดอกไม้สีเหลืองถูไปที่กระดาษสีขาวพร้อมแล้วโอ้ย มันไม่ออกเป็นสีเด็กๆเพราะว่ามันเปียกน้ำเนาะ โอ้โห อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะเดี๋ยวควิดเพิ่มหน่อยนะเพราะว่าดอกไม้มันเปียกน้ำสีมันเลยไม่ค่อยออกอ่ะ เอาสีเอาดอกไม้มาอีก ออกออกละ <laughs> ออกยากนิดนึงเนาะเด็กๆอ่ะ โอเคค่ะอ่ะควิดถูเรียบร้อยแล้ว แอนแอน ดอกไม้สีเหลืองก็จะให้สีอะไรคะเด็กๆสีเหลืองนั่นเอง yellow สีเหลืองอ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูจะทำสีต่อไป สีอะไรดีเนาะที่ยังไม่ทำอ้อ สีเขียวจ้ะ ใบเตยนะคะอ่ะมาลองดูนะวิจะเอาใบเตยสีเขียวๆเนี่ยถูลงไปที่กระดาษ สีขาวจะเกิดอะไรขึ้นมาลองดูกันค่ะ เอานะขยี้ให้ใบเตยมันเละๆหน่อยนะคะมันจะได้ออกเป็นสีอ่ะวิจะถูแล้วนะคะเด็กๆฮึบ โอ้โห ให้แรงหน่อยนะว้าว ฟุบฟุบฟุบอ่ะ เรียบร้อยแล้ว ฮึบ วิทเอาใบเตยมาถูกับกระดาษสีขาวกระดาษสีขาวของเราเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะเด็กๆสีเขียวนั่นเองเห็นไหมคะว่าใบเตยให้สีเขียวนั่นเองนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การ ทดสอบสีด้วยการนำสีที่ได้จากธรรมชาติมาระบายในกระดาษสีขาวก็จะได้สีต่างๆตามนี้นะคะ อ่ะควิดมีตัวอย่างให้ควิดทำให้ดูอีกอันนึง อ่ะเห็นไหมคะ เราก็จะได้สีจากธรรมชาติหลายๆสีเลย สีจากธรรมชาติสามารถนำมารับประทานได้นะคะ และก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้ด้วยนะคะ อ่ะควิดมีใบงานให้เด็กๆทำ เดี๋ยวเด็กๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวควิดจะเอาใบงานให้เด็กๆทำค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ควิดก็เอาใบงานมาให้เด็กๆดูนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นใบกิจกรรมเสริมทักษะทางภาษาอังกฤษที่ควิดนำไปแจกนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็ควิดต้องขออภัยด้วยนะ บางทีควิดไม่สะดวกที่จะ เอ่อ เอาไปส่งให้ บางทีก็ติด เอ่อ ไม่สะดวกที่จะไป เดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้ควิดจะเอาไปให้นะคะ เด็กๆไม่ต้องห่วงนะ อ่ะ มาดูใบงานที่ควิดจะสั่งดีกว่าค่ะ เปิดหน้าแรกเลย เล่มนี้นะคะ ใบกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษค่ะ อ่ะ เขาบอกว่า ให้ระบายสีสิ่งของที่เป็นสีเขียวค่ะ สิ่งของที่เป็นสีเขียว อ่ะ มาดูกันนะคะ อันนี้ปลาอะไรคะ W Whale ปลาวาฬ ใช่สีเขียวไหมคะ ใช่กรีนสีเขียวไหม ถ้าใช่ก็ระบายสี ถ้าไม่ใช่ปล่อยมันไว้ เราจะระบายสีเฉพาะสิ่งที่มีสีเขียวค่ะ กรีนสีเขียวเท่านั้น อืม มาดูรูปต่อไปค่ะ ขนมเค้ก ขนมเค้กสามารถเป็นสีเขียวได้ไหมคะ ถ้าเป็นสีเขียวได้ก็ให้ระบาย แต่ถ้าไม่ใช่สีเขียวต้องระบายไหมคะ ไม่ต้องระบายนะคะ ต่อไป แมงโก้ หรือที่เรียกว่ามะม่วงนะคะ มะม่วงจะมีกี่สีคะเด็กๆ มะม่วงมี มะม่วงเป็นสีเขียวไหมคะ เป็นไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถ้าเป็นสีเขียวให้ระบายสีเขียวนะคะ ถ้าไม่ใช่สีเขียวต้องระบายไหมคะ ไม่ต้องระบายนะคะ อ่ะ ต่อไป grape องุ่นนะคะ องุ่นมีสีเขียวไหมคะ เป็นสีเขียวไหมคะ ถ้าองุ่นเป็นสีเขียวให้ระบายสีเขียวลงไป แต่ถ้าไม่ใช่ต้องระบายไหมคะ ไม่ต้องนะคะ ปล่อยมันว่างๆไว้ อ่ะ ต่อไปค่ะ ใบไม้นะคะ ใบไม้มีสีอะไรคะเด็กๆ ใบไม้มีสีอะไรเอ่ย ใบไม้ถ้ามีสีเขียวให้ ถ้าเป็นสีเขียวให้ระบายสีเขียว แต่ถ้าไม่ใช่สีเขียวต้องระบายไหมคะ ไม่ต้องระบาย เด็กๆคิดดูเอานะ ว่าอะไรที่มันเป็นสีเขียว ต่อไปค่ะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์มันเป็นสีเขียวหรือเปล่าคะ พระอาทิตย์เป็นสีเขียวไหม ถ้าเป็นสีเขียวให้ทำยังไงคะ ระบาย แต่ถ้าไม่ใช่ต้องระบายไหมคะ ไม่ต้องระบายนะคะ ใบงานนี้คุณครูให้ระบายแต่สิ่งที่เป็นสีเขียว สิ่งที่เป็นสีอื่นต้องระบายไหมคะ ไม่ต้องระบายนะคะ อ่า ใบงานครูอีทไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมทำกันด้วยนะคะ งั้นครูอีทขอจบ การ อัดคลิปวิดีโอการเรียนการสอนออนไลน์ สาระแห่งสีสันเรื่องสีที่ได้จากธรรมชาติไว้เพียงเท่านี้นะคะ งั้นวันนี้ควิดก็ขอลาก่อนค่ะ Goodbye ค่ะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย